สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบสาวภูพานพารวยเนาะค่ะ ในคลิปนี้นะคะ สาวภูพานก็มีแนวทางของเลขดังจังหวัดสระบุรีเนาะค่ะ และกันเลขดังในงวดนี้นะคะ มาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็มีแนวทางของเศรษฐีเรือนทองนะคะ เลขล็อกพารวยเนาะค่ะ แล้วก็ขนมไทยนะคะ มาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีทางช่องในงวดวันที่ 1 กันยาเนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับเอฟซีท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ สาวภูพานก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางที่พี่น้องเอฟซีตามอยู่นะคะ กะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวภูพานนำเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะ สำหรับเอฟซีท่านใดที่รอเลขล็อกกองฉลากเนาะค่ะ สาวภูพานก็ได้ลงข้อมูลไปแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ วันที่ 24 สิงหาคม 2566 นะคะ ก็ได้ลงข้อมูลไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งกันนะคะ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะค่ะ กะสำหรับเอฟซีที่ขอแนวทางของบารมีหลวงพ่อทวดมาเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ต้องรอนะคะ รอก่อนนะคะ สาวพานก็ไปตามให้เนาะค่ะ เพิ่นยังบ่ทันปล่อยแนวทางออกมานะคะ ถ้าเพิ่นปล่อยข้อมูลออกมาแล้ว เดี๋ยวสาวพานจะฟ้าวเอามาลงให้พี่น้องเอฟซีทางช่องเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะ กะไปอุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ เอาค่ะ ท่านใดที่รอแนวทางของเลขดังอยู่กะมาเบิ่งกันเนาะค่ะ งวดนี้นะคะ ว่าจะมีตัวใดเนาะค่ะ เฮาไปเริ่มต้นที่แนวทางแรกกันเลยนะคะ เป็นเลขเด็ด เลขเด็ด เลขดังจังหวัดสระบุรีเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดนี้ก็เป็นหวยสัญจรจังหวัดสระบุรีนะคะ สำหรับเลขดังสระบุรีงวดนี้เนาะค่ะ กับมี 5995 เนาะค่ะพี่น้องคะ ก็คือเพิ่นตัดเลนเนาะค่ะ ก็มี 55 99 15 19 นะคะ เป็นเลขทะเบียนรถเนาะค่ะพี่น้องคะ แม่นบ่ค่ะ ท่านใดที่เห็นข้อมูลนี่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยเนาะค่ะ ก็เป็นเลขดังมาแรงในงวดนี้นะคะพี่น้องคะ สำหรับแนวทางชุดนี้เนาะค่ะ 5995 ก็จะไปตรงกับเลข ล็อกกองใบแรกที่สาวพานลงข้อมูลไปเนาะค่ะ ท่านใดที่มักที่ชอบเนาะค่ะ ซื้อได้ก็จั่งซื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าซื้อบ่ได้เฮากะผ่านเลยนะคะ ไปเบิ่งโตใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เอาพี่น้องคะ เฮามาเบิ่งเลขมาแรงในงวดนี้เนาะค่ะ ก็เป็นเลขประเทศไทยนะคะพี่น้องคะ สิ้นสุดเนาะค่ะ การที่เรียกประเทศไทยในชื่อที่เป็นสยามนะคะ ก็เมื่อวันที่ 7 กันยา 2488 เนาะค่ะ ก็ครบรอบ 78 ปีนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่ดังในงวดนี้เนาะค่ะ 488 907 เนาะค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะ 0770 เนาะค่ะ แล้วก็ตัวเลขที่ครบรอบ 78 ปีนะคะ เอาพี่น้องคะ ท่านใดที่มักกะจั่งลองซื้อจั่งลงทุนเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เป็นตัวเลขที่สาวพานเอามาฝากพี่น้อง FC ทางช่องในงวดนี้นะคะ เอาเฮามาเบิ่งเลขเศรษฐีเรือนทองเนาะค่ะพี่น้องคะ ในงวดวันที่ 1 กันยานะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาที่ผ่านมาก็หลุดเนาะค่ะ บ่เข้านะคะ งวดนี้เพิ่นให้มาก็มี 417 427 437 เนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่ตามอยู่ก็แคปหน้าจอไว้ บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งในงวดวันที่ 1 กันยาเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของเศรษฐีเรือนทองนะคะ ก็หลุดเนาะค่ะพี่น้องคะ หลุดต่อเนื่องเลยนะคะ บ่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ มันกะสาวพานก็เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นกะบ่หลายโตนะคะ เฮามักเฮาชอบเฮาก็จั่งซื้อจั่งลงทุนเนาะค่ะ ท่านใดที่บ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะพี่น้องคะ นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวพานนำมาให้พี่น้อง FC เบิ่ง มาวิเคราะห์กันเนาะค่ะพี่น้องคะ ว่าแนวทางแต่ละเจ้าแต่ละสำนักจะมาในทิศทางใดเนาะค่ะ เอาค่ะ ก็แคปหน้าจอกันไว้ บันทึกหน้าจอกันไว้นะคะ สำหรับแนวทางของเศรษฐีเรือนทองในงวดนี้เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ เฮาไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะ ก็เป็นเลขล็อกพารวยนะคะ สาวพานเอิ้นเลขล็อกพารวยเนาะค่ะ หรือว่าจะเป็นล็อกแม่นๆก็ได้นะคะพี่น้องคะ ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าที่ 67 ตรงๆเลยเนาะค่ะ สาวพานคิดว่าน่าจะเป็นเลขล็อกล่างนะคะพี่น้องคะ ให้มาหลัก 4 กับหลัก 6 เนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ กะเฮามาเบิ่งงวดวันที่ 1 กันยาเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้เพิ่นให้มามีหลัก 7 กับหลัก 0 นะคะ พี่น้องคะ ท่านใดที่มักชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เอาไว้ไปเปรียบเทียบกับแนวทางที่พี่น้อง FC มีอยู่นะคะ หลักถ้า 7 มาก็เป็น 70 75 72 เนาะค่ะพี่น้องคะ ท่านใดที่มักชอบก็พิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ เฮามาเบิ่งแนวทางของขนมไทยในงวดนี้นะคะ ที่เป็นรูปแบบแบบนี้เนาะค่ะ สาวภูพานเพิ่งเอามาให้พี่น้อง FC ทางช่องเบิ่งงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ สำหรับแนวทางแบบนี้เนาะค่ะ ตัวเลขงวดนี้เพิ่นให้มาก็มี 605 905 703 เนาะค่ะ ตัดเล่นสองตัวก็มี 05 75 03 นะคะ พี่น้องคะ แอดตอง 999 มหาเฮงเนาะค่ะ พี่น้องคะ แนวทางของแอดตองนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวพานเอามาให้พี่น้อง FC ทางช่องเบิ่งในงวดวันที่ 1 กันยานะคะ ท่านใดที่ตามแนวทางของสำนักใดอยู่กะ ถ้ายังบ่ได้ข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวพานจะไปตามมาให้นะคะ พี่น้องคะ ถ้าได้ข้อมูลสาวพานก็จะฟ้าวเอาให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะค่ะ ท่านใดที่ตามแนวทางของสำนักใดอยู่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อค่ะ พี่น้องคะ เอาค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 กันยาเนาะค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะคะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ